รูธเก็บข้าวในนา นางนาโอมีและนางรูธเดินทางมาถึงเบธเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาร์ลี ทั้งสองไม่มีอาหารจะกิน นางรูธจึงอาสาออกไปทุ่งนาที่เจ้าของอนุญาตให้เก็บเศษรวงข้าวที่คนเก็บเกี่ยวทำตกหล่นไว้ เพราะกฎหมายกำหนดว่าให้เหลือเศษข้าวไว้สำหรับคนยากจน นางนาโอมีก็เห็นด้วย นางรูธจึงออกไปเก็บเศษข้าวในนาของโบอาส โดยที่ไม่รู้ว่าโบอาสเป็นญาติสนิทของสามีนางนาโอมีที่เสียชีวิตไปแล้ว โบอาสเห็นนางรูธเก็บเศษข้าวอยู่ในนา ก็ถามพวกชาวนาว่าเด็กสาวคนนั้นเป็นใครกัน เมื่อรู้ว่าเป็นลูกสะใภ้ของนางนาโอมี โบอาสก็อยากจะช่วยเหลือ เพราะเขาได้ยินเรื่องที่นางดีต่อนาโอมีมาก จึงบอกนางรูธว่าเขายินดีให้นางเข้าไปเก็บเศษข้าวในนาได้ทุกวันจนกว่าจะพอใจ และยังบอกนางอีกว่ามาเก็บข้าวกับกลุ่มสาวใช้ของฉันดีกว่า แล้วก็กินข้าวกินน้ำกับเราด้วย แล้วโบอาสก็บอกให้คนงานของเขาทำข้าวหล่นไว้เยอะๆ เพื่อนางรูธจะได้เก็บไปและให้ปฏิบัติต่อนางอย่างสุภาพ วันนั้นนางเก็บเศษข้าวกลับบ้านได้ประมาณครึ่งถัง นางนาโอมีรู้สึกประหลาดใจ ชาวนาคนไหนหนอทำไมถึงได้ใจดีกับเจ้าอย่างนี้นะ นางถาม เมื่อรู้ว่าโบอาสญาติผู้ร่ำรวยของเอลิเมเลกจึงแนะนำให้นางรูธไปเก็บข้าวที่นาของโบอาสทุกวัน